สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานครับ ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาดูลอบเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับ ว่าทีนี้วันนี้จะหมานหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้มากับพรานหลำนะครับ ก็มากับพรานรอดนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับผม นี่ครับ พรานรอดได้ลากคอนแล้วนะครับ ตัวน้อย ครับ กับบรรยากาศเช้าๆ นะครับ 7 โมง ตอนนี้เวลา 7 โมงตรงนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมลอบดักปลาด้วยกันนะครับ ข้างโรงงานนะครับ ข้างโรงงาน ก็วันนี้ก็เลิกงานมานะครับ ก็พาพรานทั้งสองนะครับ มายามลอบดักปลานะครับผม นี่นะครับ ข้างโรงงาน โรงงานยางนะครับผม ก็เป็นโรงงานที่ผมทำงานอยู่นะครับ เลิกงานมาตี 5 นะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงครับผม ก็บรรยากาศมา เลิกงานมาก็พานายพรานมายามลอบนะครับ ก็เมื่อคืนก็ไปดักบ่วงดักอะไรก็ได้ ได้อยู่ครับ ได้หนูอยู่สองสามตัวอยู่ครับผม
เรื่องสิ่งกันดัก เขาซื้อกันนั่นเนาะ เพิ่มพลัง นี่แหละเพิ่มพลัง
โอ้ หนูเต็มเลยนะ เดี๋ยว ขอถ่ายคลิปก่อน ไล่ปลา
ไล่หนูก่อน
ไล่หนู ให้พรานไล่ปลาครับผม ไล่ปลาไปข้างหน้าครับ เพื่อที่จะให้มันเข้าไปในลอบเนาะน้อง ในรอบก็มีเปาะเปะเปาะเปะแล้วนะครับผม นะ เข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว ครับบรรยากาศไล่ปลาเข้ารอบนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ว่า มันจะเข้ารอบไปเท่าไหร่เนาะพี่น้อง
บ่มันดินเหนียว
ไม่ใช่มันกระโดดหนีไปเลยบ่
บ่กระโดด สิเห็นเลยเพราะว่าห้อยลูกไว้ลูกอยู่คือเขา มันสิสังเกตได้ไง มันบ่เป็นดินเหนียวนะ แบบดินเหนียวแบบไอ้นี่อ่ะ
ไม่ตักมันต้องเจอปลาสิ เจอไหม
บ่ปกติเขาบ่ตักก็ได้ เขาก็ใส่ ไม้เหี้ยงก็ได้ เคียเนี่ย แง่เบิ่งนะ
<laughs> ไปแล้ว
บ่มันบ่ทันมือนเบิ่งแต่ห้อยมือมันเนี่ยมีแต่ห้อยมือผมจ้ะ ต้องเป็นดินเหนียว ดินเหนียวปั้นอ้อม
ใส่หมองนี้บ่ มันต้องเป็นสองทางเลย
มีปลาบ่ล่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อระวังมือเด้อ
นี่ดินแจมดินแจมอยู่
เจอไม้ไผ่บาดแปรก ไม้ไผ่กับมือนั่นแหละ นั่นแหละไม้ไผ่นั่นแหละก็ไม่ใช่ไม้ไผ่
ไม่ใส่น้ำ
ไม่รู้ไม้ไผ่อะไรหรอก
เจอไม่ใส่น้ำไปแล้ว
นู่นปลาปอกไปปอกไปเต็มเลย
น้องที่อยู่ที่โคกบ้าน
ต้นแล้วเขาไอ้นี่ของ
ผมถอดแล้ว
อ๋อว่าสิยกอ่ะ
เจอบาสนั่นแหละก็เลยไม่ยกแล้วทีนี้
ใส่บาท
นั่น พี่น้อง
ยกเร็วบ่
ว่าหาตัวบ่ล่ะ
เอ๊ะ
ยกเร็วบ่
เกิน กับ20ตัวนั่น นั่น ปลาช่อนน้อย อะไรหนักๆก็ไม่รู้ <laughs> ดิน
หญ้า เอาหญ้าคุ้มตีนมันไว้เด้
เออ นั่นไง
หมูป่า
นั่นไง เคยน้อยนั่นนะ
โอ้ปลาเข็งน้อย ปลาคอ ปลาเข็งเขียบลุย
นั่นไง
อืม
โอ้พี่น้องนั่นนะ
อืม จะไว้สองมือพอดีแล้ว
นั่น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 
สองมือสามมือ
อืม
เต็มเลยครับพี่น้อง
อยากมือ
เยอะอยู่ครับ
โอ้
ดินขี้ต้ม
หลายอยู่ตัวนี้
เอาไปอมเนาะ เอาไปอะไรนะสะอึ <laughs> ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสะอึ โอะโอะสาราโอะไหม
โอ้
หลอดแสงครับพี่น้อง
ปลาน้อยปลาน้อย
โอ้ นี่นะครับปลา
ใส่เสร็จปุ๊บผมมาใส่ปั๊บเนาะ
ใส่เสร็จปุ๊บผมมายามรถ
นี่นะครับ
สองมือให้ปลามันได้โอกาส
แม่น
โอ้ปักหลายหนึ่ง เอ้ย ดี ได้หนึ่งต้มน้อง
หนึ่งแล้ว
ใส่น้ำเยอะๆ <laughs>
อืม
ไม่ใส่น้ำเยอะก็อิ่มครับพี่น้อง
เก็บเอาเองนะ
อันนี้ก็ตากแดดด้วย
หมานนะครับวันนี้หมานเช่นเคยนะครับผม ก็รอบ
โอ้นี่นี่
ใหม่
อย่ามุดไปนั่นสิออกมานี่
ตรงไว้ที่เดิม
นี่เด้มันติด เป็นเหยื่อบน
ทาง
ต่อไปก็ต้องสองมือ
พอแล้ว
สองมือค่อยมายาม
เออต้องสองมือ สองนี่สองมือนี่ผมว่าเพียบแน่นอน อันนี้มือเดียวนะพี่น้อง
แค่มือเดียวแค่ใส่เย็นยามเช้า
เออเย็นยามเช้า เต็มเลย ครับก็ วันนี้เราก็ได้ผลงานแล้วนะครับผม นี่นะครับผลงานของเรา นี่นะครับ ก็วันนี้ก็ ลาไปด้วยคลิปนี้เลยนะครับผมก็
วันนี้ไม่ดุ
พรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ